สำหรับประเด็นสาระในส่วนของทุเรียนที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับก็คงเป็นประเด็นข้อสงสัยแล้วก็เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนและก็เป็นดอกทุเรียนที่กำลังอยู่ในระยะดอกแก่ใกล้จะบานอาจจะเป็นตั้งแต่มะเขือพวงแก่กำลังจะเข้าหัวกำไรหรือกำลังจะเข้าระยะดอกหอมปรากฏว่าเกิดสภาวะอาการดอกร่วงอันนี้คือส่วนหนึ่ง แล้วก็ร่วงในปริมาณที่มาก ร่วงกระจายบางส่วนเกิดอาการดอกเป็นสีน้ำตาลแล้วก็มีจุดลักษณะคล้ายๆกับเป็น เนื้อเยื่อที่ผิดปกติ แล้วก็เกิดอาการร่วงทั้งหมดอย่างรุนแรง แต่ทั้งหมดนี้ ก็จะต้องเป็นประเด็นว่ามันอาจจะเกิดทั้งสวนหรืออาจจะเกิดบางต้น เป็นความสับสนแล้วก็เป็นความเดือดร้อนส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งครับเป็นลักษณะของดอกที่ร่วง เป็นการร่วงตรงรอยต่อระหว่างก้านดอก กับก้านขั้วดอก คืออยู่ตรงกลาง ประเด็นตรงนี้เป็นลักษณะที่ร่วงกระจัดกระจาย ร่วงทั่วไป นั่นเป็นการร่วงเพราะเป็นอาการที่เราเรียกกันว่ามันแพ้รุ่นหรือ อาจจะเพราะดอกดกเกินไปอาจจะต่างรุ่นกันอาจจะมีปริมาณดอกมาก ส่วนตำแหน่งอาจจะไม่ดีพอหรือว่าอาจจะไปเกิดไม่ความสมดุลกับใบอันนี้คืออาการแพ้รุ่น ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจ ผมต้องให้พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนเข้าใจก่อนว่า ลักษณะของการร่วงในขณะนี้เนี่ย มันมีอีกหนึ่งอาการก็คือดอกแตกแล้วก็ร่วงลักษณะดอกแตกและร่วงนั้นเราก็จะต้องเข้าใจนะครับว่ามันก็จะเกิดจากปฏิกิริยา ของการบริหารจัดการดูแลที่ผ่านมาไม่ดีพอ เนื่องจากประเด็นเรื่องของระยะดอกขนาดเล็กมีปริมาณดอกมากขาดแคลนในเรื่องน้ำเรื่องอาหารเรื่องความสมบูรณ์อันเนื่องมาจากเราอาจต้องการที่จะต้องการดอกรุ่นน้องให้เขาตามมาแล้วก็ไปบีบบังคับในเรื่องของน้ำเรื่องของปัจจัย อันนี้ก็คือแตกและร่วง ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่มักจะเกิดกับชะนีเกิดกับหมอนทองก็ได้แต่ว่าเป็นดอกในระยะมะเขือพวงแก่ ยังไม่เข้าหัวกำไรหรืออาจจะ ไปเจอสภาวะฝนตก อาจจะมีอาการดอกแตกได้อีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอาการนี้เนี่ยวิเคราะห์ได้ครับก็คือเรื่องจากเกิดจากอัตราการขยายตัวของดอกภายในอย่างรุนแรงแต่เปลือกภายนอกไม่สามารถรับได้พอเขาแตกอากาศเข้ามันก็มีเชื้อแทรกซ้อนก็อาจจะร่วง ส่วนตัวที่สองแล้วก็ตัวที่เป็นปัญหาใหญ่ณขณะนี้สำหรับบางสวนคือร่วงจำนวนมากเลย ลักษณะก็เหมือนกับดอกที่มีเป็นแผลสีน้ำตาล ประเด็นตรงนี้นะครับอธิบายดังนี้ว่า เกิดจากความเครียดอย่างรุนแรง อันเป็นคำสั่งของต้น แล้วก็ทำให้เกิดการร่วง ของดอกในระยะกำลังเข้าหัวกำไล โดยอาจจะมีความผิดปกติของลักษณะที่สีดอก อาจจะผิวของดอก เป็นประเด็นที่อยากจะฝากไว้ว่าณเวลานี้เนี่ยการที่ดอกร่วงเกิดจากความเครียดซึ่งพืชได้เกิดสภาวะความเครียดแล้วสั่งให้เกิดฮอร์โมนเอทิลีนขึ้นมาฮอร์โมนเอทิลีนตัวนี้ก็ทำให้ดอกสั่งให้ดอกร่วงทิ้ง สาเหตุทำไมถึงมีเอทิลีนเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัยครับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเรื่องของอากาศ แต่วันนี้เนี่ยมันไปผสมผสานกับเรื่องของสารเคมีที่เราเอาไปใช้ ดังนั้นในระยะก่อนดอกบานในระยะวิกฤตที่มีความแห้งแล้งเนี่ยสารเคมีบางตัวอาจจะทำปฏิกิริยาด้วยกันและก็มีความเป็นพิษซึ่งกันและกัน ดังนั้นในช่วงระยะนี้ท่านต้องระวังมากเลยนะครับในช่วงที่อากาศหนาวในช่วงที่อากาศร้อนแห้งแล้งเนี่ยสารเคมีบางตัวที่มีความร้อนก็ไม่ควรจะนำมาใช้หรือไม่ควรนำมาผสมด้วยกัน มันก็จะทำให้พืชเกิดความเครียด ประการต่อมา ลักษณะของการพ่นที่เป็นลักษณะของการพ่นที่รุนแรง ความรุนแรงของปั๊มพ่นที่ไปกระแทกกับดอกคือไปจี้ มันก็จะทำให้เกิดสภาวะการกระแทกแล้วก็ทำให้เกิดความเป็นพิษ กับในส่วนของผิวดอกมันก็ทำให้เกิดความเครียดแล้วก็ทำให้ดอกร่วงได้อีกเช่นเดียวกัน ประการต่อมาอีกนะครับ สารเคมีที่เราเอามาใช้ เวลาที่เราผสมนั้น เราต้องให้ความระมัดระวังแล้วก็ให้ความสำคัญ มันเป็นความสัมพันธ์กับอากาศยกตัวอย่างเช่นสารเคมีที่ว่าดีปลอดภัยก็คืออย่างเช่นแคปแทน แคปแทนมีสองอัตราความเข้มข้นคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านต้องมีความรู้มีความเข้าใจนะครับว่าแคปแทน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาผลิตมาทำไม เปอร์เซ็นต์ก็ต่ำกว่าก็เพราะเขารู้ว่าถ้าอากาศมันหนาวเย็นพืชเครียดคำว่าเครียดนะคือเกิดจากอดน้ำอดอาหารไม่มีหรือปฏิกิริยาความร้อนพอไปเจอแคปแทน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวแคปแทน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นพิษทันที ผมจึงแนะนำอยู่ตลอดว่าเราใช้แคปแทนแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คืออีกหนึ่งสาระที่เราต้องเข้าใจ ก็เหมือนอย่างบางครั้งสารเคมีคอไพริฟอร์ดที่ผ่านมาเราเอามาดึงดอกทุเรียนเอาแล้วทำไมดึงได้และตอนนี้ทำไมไม่ให้ใช้ก็เพราะว่าตอนนี้อากาศมันหนาวเย็นความชื้นสัมผัสในอากาศมันต่ำพืชจะเกิดความเครียดเราก็ไม่แนะนำให้ใช้คอไพริฟอร์ดอีกเหมือนกัน บางท่านก็นึกถึงอ่ะแล้วตัวไซเปอร์มิทินกับอะบาเมกตินล่ะวันก่อนก็เห็นอาจารย์พูด ก็เพราะว่าสองตัวนี้ไปมีผลกระทบต่อกระบวนการความแข็งแรงของกระบวนการผสมเกสรรายละเอียดเหล่านี้นี่นะครับ จึงเป็นเรื่องที่ผมต้องให้ท่านได้เข้าใจ แล้วก็ต้องระมัดระวัง เพราะมันมีผลกระทบในช่วงนี้มากเลยเนื่องจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกว่ามันจะหนาวเย็นอยู่สักอาทิตย์หนึ่ง ถึงไม่หนาวเย็นแต่ความร้อนความแห้งแล้งมันก็มีผลทั้งสิ้นก็ต้องฝากเรื่องนี้ไว้นี่คือประเด็นมูลเหตุปัจจัยที่ทำให้ดอกในระยะหัวกำไลเกิดอาการเป็นแผลเป็นสะเก็ดสีน้ำตาลแล้วก็มีอาการหลุดร่วงร่วงมากบ้างน้อยบ้างอันเกิดจากปฏิกิริยาของความเครียดในต้นกับบางครั้งการพ่นปัจจัยที่ไม่ถูกต้อง ทีนี้เราก็ต้องย้อนกลับมาดูต่ออีกครับว่าแล้วดอกในระยะมะเขือพวงล่ะ มะเขือพวงร่วงก็มีร่วงในลักษณะว่า มะร่วงกระจายอันนี้คือแพ้รุ่น แตกร่วงอันนี้คือขาดน้ำขาดอาหาร ซึ่งเราต้องแยกประเด็นของตรงนี้ออกมาให้ชัดเจน เพื่อความเข้าใจว่าการตาอาการที่ดอกทุเรียนเขาแสดงอาการเหล่านี้เนี่ย มันต้องมีมูลเหตุปัจจัยที่แตกต่างกันเพื่อที่จะนำพาไปสู่การแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นเรามาดูรายละเอียดในการปฏิบัติกันต่อได้เลยครับเป็นการร่วงอย่างรุนแรงโดยเฉพาะทั้งทุเรียนพันชนีแล้วก็หมอนทอง เราไปดูได้เลยครับว่าลักษณะของดอกเหล่านี้จะเป็นดอกกลม ดอกทุเรียนจะแข็งเขียวสดดะตันเลยไม่มีช่องว่างเลยนะครับ นั่นหมายความว่าที่ผ่านมา ถึงณเวลาตรงนี้เนี่ยเขาได้รับการอาหารได้รับน้ำพัฒนาที่ดูแลมาไม่ดีพอ ครั้นพอมาถึงระยะเวลาที่ดอกกำลังเจริญเติบโต คือได้อายุปรากฏว่า ช่วงที่เขาควรจะโตกลับไม่ได้โต แต่พอมาถึงตรงนี้ อากาศดอกใกล้จะบานอัตราการขยายตัวของกลีบดอกภายในจะเป็นอย่างรุนแรงเลยเป็นมูลเหตุที่ทำให้เปลือกดอกหรือกลีบดอกแตกออกมาแล้วมีอากาศแทรกซ้อนเข้าไป นี่คืออีกอาการหนึ่ง คืออาการดอกแตกแล้วร่วงสาเหตุก็คือ ในช่วงระยะการพัฒนาดอก ส่วนใหญ่ดอกดกดอกมากอาหารน้อยน้ำน้อยดูแลไม่ดีพอครั้นพอดอกได้อายุสามสิบวันเข้าสี่สิบห้าวันดอกกำลังจะบานอัตราการขยายตัวเขามีอัตราการขยายของกลีบดอกภายในมากก็จะทำให้เปลือกหรือกลีบดอกด้านนอกเนี่ย แตกออกมาพอแตกออกมาก็ร่วง เพราะฉะนั้นใน สามสี่ อาการที่ผมได้อธิบายมาตรงนี้ก็จะทำให้ท่านเห็นภาพแล้ว ว่าเราควรจะเข้าไปสู่กระบวนการแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไร ย้ำว่าการแก้ปัญหา ต้องไปแก้ที่มูลเหตุปัจจัยหรือไปแก้ที่สาเหตุ มูลเหตุปัจจัยอะไรที่ทำให้ดอกร่วงหรือสาเหตุอะไรที่ทำให้ดอกร่วง อันนั้นคือส่วนที่หนึ่งที่เราต้องไปวิเคราะห์ให้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามาสรุปง่ายๆตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเป็นการทบทวนเนื้อหา ก็คือว่า ถ้าเราพบว่าดอกทุเรียนในต้นเนี่ย มันมีรุ่นน้องร่วงก็มีรุ่นพี่ร่วงก็มีร่วงกระจัดกระจายอยู่ทั่วไป เรามองไปที่พื้นเนี่ยนะเราเห็นเลยนะครับรุ่น มะเขือพวงอ่อนเนี่ยดอกมันหลุดเต็มพื้นไปหมด แต่พอเราหันขึ้นกลับไปดูด้านบนไอ้บนต้นเองก็เต็มไปหมดเหมือนกัน ลักษณะแบบนี้เท่ากับบอกได้เลยครับว่าเขาเป็นการคัดสรรโดยธรรมชาติถ้าหากเราจะหยุดร่วงเราก็ไปพ่นปัจจัยเพื่อที่จะไปเสริมเพราะเรารู้แล้วว่าเหตุของการร่วงเกิดจากการที่เขาแข่งขันกันเจริญเติบโต เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราให้อาหารเข้าไปที่ดอกโดยตรง เขาได้รับพลังงานเขาก็จะหยุดร่วงได้ เพราะการสั่งให้ผลไม้หรือให้ดอกร่วงเนี่ยมันมีคำสั่งที่เกิดจากฮอร์โมนเอทิลีน เวลาที่เราจะให้ปัจจัยให้ที่ไหนก็ให้มันไปที่ดอกโดยตรงแหละครับมีอะไรบ้าง มียูเรียซึ่งเป็นตัวนำที่เร็วที่สุดยูเรียก็เป็นชนิดพ่น อัตราที่ใช้ก็คือสามขีดถึงครึ่งกิโลกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตร มีแคลเซียมพิเศษที่มีอัตราความเข้มข้นสูงเช่นโมฟรุตโมโนแคลแคลซีศูนย์ ถามว่าทำไมต้องใช้แคลเซียมที่เป็นกรณีมีความเข้มข้นพิเศษเพราะเราต้องการปริมาณแคลเซียมในเปอร์เซ็นต์อัตราสูง ให้ยูเรียเป็นตัวนำประการที่สามพลังงานล่ะ น้ำตาลคาร์โบไฮเดรต กูโคเมอร์คีโตบีฟีเวกูโคสองพันสิบ ก็ได้ อะมิโนแอซิดอะมิโนแท็กอะมินอนโซมินันเทเนอร์ได้ พลังงานที่จะไปช่วยให้ดอกหยุดร่วงได้เร็ว ไซฟามิน บี เค เป็นอะมิโนของส่วนหนึ่งและอะโทนิก อะโทนิกกับไซฟามิน บี เค นั่นคือประเด็นที่เป็นกลุ่มพลังงานที่จะไปหยุดร่วงฉีดไปที่ดอกโดยตรงสารจับใบใส่ได้ไหมต้องใส่แล้วตัวอื่นล่ะเชื้อราควรใส่ไหมให้ดูที่สภาพอากาศ แมลงล่ะก็ให้ดูตามแมลงไม่มีสูตรสำเร็จ แต่เราต้องการหยุดร่วงแค่นี้เราก็พ่นแค่นี้ บางท่านก็ถามว่าอาจารย์ พ่นไปแล้วมันหยุดไหม ตรงนี้ตอบได้ครับว่าถ้าหากว่ามันเป็นกรณีเล็กน้อยมันก็จะหยุดร่วงทันทีภายในหนึ่งวันแต่ถ้าเราพ่นไปแล้ว อย่างน้อยเนี่ยเขาก็จะต้องลดปริมาณการร่วงลงถ้าเราอยากจะซ้ำก็ซ้ำภายในห้าวันก็เป็นแค่นี้ เพราะอะไรเพราะเหตุมาจากพลังงานไม่พอเขาแข่งขันการเจริญเติบโตอันนั้นคือส่วนหนึ่ง ที่เราจะหยุดเราจะพ่น ส่วนที่สอง ก็เราไม่ก็ต้องไปสนใจอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเราเห็นที่พื้นน่ะมันเยอะแต่เรามองขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันเยอะกว่า วิธีแก้ง่ายๆก็คือทำใจมาเป็นลำดับที่หนึ่ง เรายอมรับว่าเอ้ยดอกมันดก ขั้นตอนที่สองเราก็ใส่ปุ๋ยบำรุงดอกแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่จะเป็นยาล่าจะเป็นคนเขียว ให้น้ำราดอาหารเสริมทีเคซอยห้าเซอร์คอน ข้างบน ทำไงแต่งดอกครับ ตีดอกแต่งดอกตัดแต่งดอกลดปริมาณดอกลงมา ตรงไหนที่ไม่ต้องการก็ตีทิ้งไปตรงไหนที่ต้องการก็เก็บไว้ทั้งหมด ก็แค่เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะแก้ลำดับที่หนึ่งได้ในกรณีที่ เขาร่วงกระจัดกระจาย ใช่ครับบนพื้นนี่อาจจะมากแต่เราหงายขึ้นไปดูข้างบนมันก็ยังมีมากอยู่ แล้วดอกที่ร่วงเนี่ยมักจะเป็นดอกรุ่นน้อยกว่ารุ่นที่มีปริมาณน้อยกว่า ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ดอกดกดอกเยอะแล้วก็เราก็เห็นอาการร่วงเยอะแต่บนต้นก็ยังเยอะทีนี้มาดูอาการที่สองครับก็คือดอกไม่มาก จะพูดว่าดอกไม่มาก ก็คือดอกน้อยแต่ถึงดอกน้อยมันก็ยังร่วง ตรงนี้แหละครับจะต้องเป็นความละเอียดที่เพิ่มขึ้นเพราะว่าเรารู้ดีอยู่แล้วว่าในปริมาณดอกที่น้อยเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปรอความเสี่ยงได้ ดังนั้นคำแนะนำของผมนะครับลำดับที่หนึ่งก็คือในเมื่อเราพบว่าอาการดอกทุเรียนเนี่ยเริ่มร่วง เราคงไม่รอวิเคราะห์ครับอย่างลำดับแรกเลยเราจะต้องรีบ ทำการพ่นปัจจัยไปที่ดอกโดยตรงเพื่ออย่างน้อยเนี่ยหวงดอกเหล่านี้ไว้ก่อน เป็นการแก้ไขเฉพาะหน้าระยะสั้นก่อน ก็ต้องสูตรเดิมเหมือนกันครับมียูเรียมีโมฟรุตโมโนแคลหรือแคลสี่ศูนย์นะครับมีอะโทนิกมีไซฟามินบีเคมีพลังงานในรูปของกรดอะมิโน มีสารจับใบอันนั้นคือส่วนที่จะเจาะไปที่ดอกโดยตรงก่อนลำดับ แล้วหลังจากนั้น เราก็กลับเข้ามาสู่ความละเอียดในการพิจารณา ผมให้ท่านดูประเด็นตรงนี้ว่า อย่างกรณีของอาการดอกร่วงเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในขณะนี้ ยกตัวอย่างเช่นมันเป็นมะเขือพวง แก่ มะเขือพวงแก่ร่วงไหม ไม่ร่วงนะครับแต่ถ้าเป็นมะเขือพวงอ่อนร่วงอันนี้เป็นไปได้ หัวกำไล ร่วงได้หรือไม่ได้ครับถ้าในกรณีที่มันเกิดเหตุการณ์ว่าดอกเหล่านี้กำลังใกล้จะบาน แล้วดอกทุเรียนชุดใหญ่นะครับจะบานในช่วงปีใหม่พอดีเพราะฉะนั้นส่วนของการที่เราจะไปหาสาเหตุ ผมจึงต้องเพิ่มความให้ท่านเพิ่มความละเอียดเข้าไปอีก กรณีของดอกที่ร่วง ให้ท่านดูในรายละเอียดว่าร่วง จากในระยะไหน ถ้าเป็นกรณีในการร่วงในระยะหัวกำไลคือก้นเริ่มแหลม สิ่งที่ท่านต้องเข้าใจครับ เป็นระยะที่เราจะต้องเริ่มถอยน้ำ นะครับเราต้องเริ่มถอยน้ำเพื่อที่จะควบคุมปริมาณน้ำ เราก็ยังคงต้องให้น้ำอยู่แต่เราอย่าถอยน้ำมาก และเรารีบทำการพ่นปัจจัย เพื่อที่จะให้เขานั้นหยุดร่วงในขณะเดียวกันเราต้องใส่สารกำจัดเชื้อราเข้าไปด้วย เป็นกรณีดอกปลายแหลมแล้วนะครับก้นแหลมเข้าหัวกำไลแล้วเชื้อราก็จะเป็นพวกอย่างเช่นตัวโปรฟิโคนาโซนอย่างโอเซนบวกคาเบนครับหรือจะเป็นฟรินแอนทาโคน หรือจะเป็นในส่วนของตัวมาทเนตหรือจะเป็นเบลคุดบวกคาเบนให้ใช้ยาเชื้อราแคปแทบวกคาเบนก็ใช้ได้ เจาะไปที่ดอก ร่วมกับปัจจัยในการที่จะช่วยส่งเสริมให้ดอก เขาติดดีแต่ว่าในการส่งเสริมที่จะทำให้ดอกเขาติดดีในขณะนี้เนี่ย เราก็จะต้องเปลี่ยนสูตร เปลี่ยนมาเป็นอะไร เปลี่ยนมาเป็นในส่วนของแคลเซียมเดี่ยวคือโมฟรุตโมโนแคลหรือแคลสี่สิบตัวหนึ่งตัวที่สองคือโบลอนเดี่ยว เราต้องใส่โบลอนเดี่ยวเข้าไปนะครับโบลอนก็คือออย่างเช่นนิปหรือโบลอนโก ตัวต่อมาอาโทนิกอาโทนิกเราจะปรับขึ้นไปทันทีเลยนะครับ ปรับขึ้นไป ปรับขึ้นไปอยู่ในอัตราห้าสิบซีซี ต่อน้ำ สองร้อยลิตร ตัวไซฟามิน บี เค เราก็ใช้แค่หนึ่งร้อยซีซี อันนี้เพื่อที่จะไปส่งเสริม แต่ตัวที่จะปรับเพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งถ้าในกรณีที่ท่านพบว่าดอกในระยะหัวกำไลเราก็จะตัด ตัวไซฟามิน บี เค ออกไป ไม่ใช้ แต่เราจะใช้ตัว เอิร์ธ ยี่สิบสาม เข้ามาทดแทน เราเปลี่ยนจากไซฟามิน บี เค มาเป็น เอิร์ธ ยี่สิบสาม หรือจะมาเป็นไททานิก นะครับไททานิกจะเป็นของ บริษัทอลิสตาที่เรายืนยันผลได้ เราจะเปลี่ยนมาเป็นสูตรนี้ทันทีกับดอกที่มันมีอาการร่วงในระยะหัวกำไลและใส่ยาเชื้อราไปในครั้งเดียวกัน อันนี้คือกรณีที่ดอกมีปริมาณน้อยแล้วเป็นดอกในระยะที่กำลังเข้าหัวกำไลซึ่งเราจะต้องให้น้ำหนักความสำคัญกับกระบวนการติด เพราะถ้าดอกน้อยแล้วเขาติดดี การติดดีนั้นก็จะทำให้ปริมาณผลเพียงพอ สิ่งหนึ่งที่เรากำลังทำงานศึกษาวิจัยอยู่ก็คงเป็นเหตุการณ์เรื่องนี้แหละครับว่าในอนาคตข้างหน้านั้นเราจะต้องสั่ง ให้ดอกตรงนี้ออกมาได้ ออกมาแล้วเจริญเติบโตได้ติดผลดี มีตำแหน่งของผลถูกต้อง ติดผลแล้วน้ำหนักรูปทรงต้องดี มีน้ำหนักรูปทรงดีแล้วก็ต้องเป็นไปตามพฤติกรรมไปตามคุณสมบัติไปตามลักษณะของสายพันธุกรรมด้วย เรากำลังทำงานวิจัยด้านนี้อยู่นะครับแต่สิ่งที่ผมกำลังนำเรียนขณะนี้ก็คือให้ท่านบริหารจัดการแบบเบ็ดเสร็จพูดกันง่ายๆว่าสมมุติว่าจะดอกทุเรียนเนี่ย ชุดนี้ที่กำลังจะบานนะครับ ก็จะเริ่มบานขณะนี้เห็นเริ่มดอกแตกหัวดอกเริ่มมีละ แต่ถ้าเป็นชุดใหญ่ก็ในราวประมาณสักวันที่ยี่สิบห้า จะเป็นชุดใหญ่ ถ้าใครบริหารจัดการดีดูแลจัดการดีเขาก็จะบานแค่เพียงห้าวันก็เสร็จสิ้นก่อนสิ้นเดือนแต่ถ้าในบางกรณีที่ท่านบริหารจัดการไม่ดีพอหรืออาจจะมีปัญหาการบริหารจัดการต่างๆดอกรุ่นนี้ก็จะบานไปถึงสองสัปดาห์ ก็คือตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ากว่าจะไปเสร็จนู่นล่ะครับวันที่ห้ามกราห้าหกเจ็ดมกราอาจจะไปถึงนั้น ซึ่งนั่นเป็นการที่ดอกบานยืดเยื้อ แต่ว่ามันเป็นการสูญเสียแรงงานสูญเสีย การจัดการหลายท่านนะครับก็อาจจะบอกว่าก็ดีเหมือนกันมันมีอัตราความเสี่ยงน้อยดอกมันทยอยบาน แต่บางครั้งนี่นะครับ เราต้องเข้าใจว่าในระยะที่ดอกบานเนี่ยความจริงแล้วดอกเขาควรจะบานเสร็จต่อรุ่นเนี่ยก็แค่ประมาณห้าวันเจ็ดวันเท่านั้น เราจะบริหารจัดการได้อย่างดีในเรื่องของกระบวนการช่วยหรือกระบวนการถ่ายละอองเกสรกระบวนการผสมต่างๆนี่เป็นประเด็นที่เราอยากจะฝากไว้เป็นสาระการจัดการในวันนี้เพราะฉะนั้นก่อนดอกบาน ท่านจะต้องให้สองครั้งหัวกำไลครั้งหนึ่งดอกหอมครั้งหนึ่งมีอะไรบ้างก็มีนิปเป็นโบรอนนะครับมีในส่วนของอะโทนิกซึ่งเป็นสารกระตุ้น สร้างความสมดุล มีสารช่วยกระบวนการผสมเกสรตัวใดตัวหนึ่งก็คือเอิร์ธยี่สิบสามหรือไททานิก แล้วก็มีในส่วนของเอ่อตัวที่สำคัญก็คือ แมลง แมลงก็ต้องเป็นในกลุ่มของยาที่ค่อนข้างจะออกฤทธิ์ได้ยาวนานจะเป็นโปรวาโดจะเป็นโมแรนหรือจะเป็นตัวอื่นๆส่วนเชื้อราก็จะเป็นเบลคุดบวกกับคาเบนดาซิม ซึ่งถือว่าให้ผลได้ในระยะเร็วแล้วก็ปลอดภัย เราปฏิบัติไปในครั้งเดียวกันณ ตำแหน่งของดอก สองครั้งอย่าลืมนะครับหัวกำไรกับดอกหอม คือมีประเด็นหนึ่งที่บางท่านอาจจะมีความคิดเห็น ที่คัดค้านหรือว่าอาจจะไปได้ข้อมูลมา ว่าปัจจัยเหล่านี้ไม่ควรจะมาใช้ ผมเรียนครับว่าก็แล้วแต่ในมุมมอง แต่ถ้าเราเป็นเจ้าของสวน เป็นผู้ทำธุรกิจ เรารับผิดชอบในเรื่องของคุณภาพรายได้ของเรา การปฏิบัติในครั้งเดียวกัน ยังไม่เคยมีตำราไหนห้ามไว้เลยนะครับ ไม่เคยมีตำราใดห้ามไว้นอกจาก นักวิชาการที่ได้มาบรรยายให้ท่านฟังในหลายหลากหลายกลุ่มนะ เท่านั้นเองแต่ถ้าไปดูหนังสือหรือคู่มือสำคัญไม่มี ดังนั้นผมยังยืนยันว่าสิ่งที่เราเอามานำเสนอเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติกับมือของเราเอง ทดสอบตรวจสอบพิสูจน์ผล เราได้ผลแน่นอนเราจึงเอาเรื่องนี้มานำเสนอเพื่อเป็นการปฏิบัติให้เบ็ดเสร็จก่อนดอกบาน ในครั้งเดียวกัน แต่สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดนะครับคงต้องติดตามและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ
ฟังรายการอาจารย์ดนัยเป็นเพื่อนคู่ใจในยามมีปัญหา